สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ala Gamer นะครับ วันนี้นะครับเราจะมา Review เกม Night Drive นะครับ ก็เป็นเกมของคนไทยนะครับ คืนหลอนซ่อนทาง มาจะเป็นยังไงไปรับชมและติดตามกันได้นะครับ ไปกันเลย คร่าวๆก็จะเป็นว่า เอ้ย เราขับมาเนี่ยอยู่หลายชั่วโมงแล้ว ไม่ออกสักทีก็คืออยากจะต้องขับให้มันพ้นเจ็ดโมงเช้าให้สักทีนะครับ ไปะก็คือตอนนี้ อ๋อ นี่ไงเจ็ดโมงเช้าก็คือดูเวลาตรงนี้เลยครับทุกคน ตอนนี้เที่ยงคืน ปะนี่เที่ยงคืนเนาะ ถ้าเจ็ดโมงเช้าตรงนี้จะเป็นเลขเจ็ดใช่ปะเนี่ย เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ พี เอ็ม ก็ตอนนี้เราอยู่บนรถนะครับ เอ้ยโอ้ย เครื่องแรงอยู่นะ ซูบารุปะนี่ ไม่ใช่ซีบ้า <laughs> ไม่ใช่ซูบารุนะ แต่ว่าคล้ายๆ เอ้ย ไม่ใช่ดิ คล้ายๆฟอร์ดปะเออ คล้ายสองยี่ห้อเลยนะ เออ บีบแต่ได้ปะบีบแต่ได้บีบแต่ได้ปะต้องการที่จะข้ามฉากนี้ไปไหมอืม ไม่นะ เรายังไม่เคยเล่น เดี๋ยวลองก่อนแล้วกันนะ ไป ไปกันทุกคน ไปกัน แว้นเลย แว้นเลยผาอะไรอะอำเภออุ้มผาง ระวังช้างป่า อืม ไป ไปก่อน ไปก่อน เลี้ยว อ้าว อุ้ย อัตราเร่งสูงอย่างเนี้ยทุกคน เนี่ย ปุ๊บ ขึ้นร้อยเลยอ่ะ เอาไงอ่ะ กี่วิอ่ะ นับนับดิ ไม่ถึงวิ หนึ่งร้อยโดยไม่ถึงวิ บอกแค่นั้นแหละ รถไฟฟ้าแน่นอนคันนี้ อี วี อี วี ต้อง เร็วจัด อัตราเร่ง โอ้ย ทางมันยึกยักยึกยักนะ เราต้องระวัง โอ้ย หมอกด้วยทุกคน มีหมอก เดี๋ยวนะ หมอกนี่ทำให้ทัศนวิสัยเราแย่ขึ้นนะ ปะปะตีโค้ง มีดิฟไหมวะ เอ้ย เบรกมือมีไหมเบรกมือ เอ้ย อืมจะโหดไปนะ <laughs> อ่า ไปกัน เฮ้ย โอ๊ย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 แต่ว่าแอบยากเอ้ย มีศาลา มีศาลาทุกคน มีป้ายโฆษณาอะไรเนี่ย งานวัดเหรอ วัดซับแหมน เอ้ย วัดซับแหมนของจริง ทุเรียนว่ะ ทุเรียนจันทร์ปะนี่ อะไรอ่ะ มวยไทย เดอะวัน ระวังช้างป่า ป่ะป่ะ อันนี้น่าจะเป็นฉากที่ให้เราจดจำนะครับว่าของเดิมเป็นยังไง ฉากเดิมๆเป็นยังไงนะ เนี่ยมีศาลาฝั่งนี้ด้วย ฝั่งซ้าย ง่วง ง่วงก็นอนดื้อดาโอ้ยเออ อะไรอะม้าลาย ศาลเจ้าพ่อม้าลาย ก็คือ ก็คือเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่จะให้เราจดจำสิ่งที่เราผ่านมา Turn left if you see anomaly เลี้ยวซ้ายถ้าคุณเจอสิ่งผิดปกตินะครับ โอเค แสดงว่าเกมนี้เป็นเกมวนลูปนะครับ ถ้าเราเจอสิ่งผิดปกติ นอกเหนือไปกว่าฉากเมื่อกี้ที่เราขับผ่านมา ก็ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยทุกคน อันนี้จะเป็นของจริงละ เนี่ย เข้ามาแล้ว โอ้ ว้าวมาแล้ว ว้าวมาแล้ว ที่เดิม ที่ที่คุ้นเคย เฮ้ย หนึ่งอ่ะ หนึ่งขึ้นมาแล้วทุกคน เฮ้ย มันเปิด เปิดเพลงได้ด้วยนะ ชิว โอ้ อุ้มผางเหมือนเดิม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเพลงก่อน เพราะว่า เพราะว่า เราต้องขอสังเกตหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวถึงเวลาเราเปิดให้นะทุกคน ป่ะ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบรกมือต้องเข้า เบรกมือต้องเข้า อืม เราจะซิ่งไปวะ มันขับสักแปดสิบอะไรอย่างงี้ไม่ได้เหรอ มันต้องเหยียบเต็มตลอดเลยเหรอ ไม่ได้ใช่ไหม โอเค เลยยังไม่สรุปเมื่อกี้ยังสรุปไม่เสร็จเลยปะ ก็คือเป็นเกมที่ถ้าเจอสิ่งผิดปกติให้เราออกซ้ายมือไปนะ จับสังเกตการณ์เนี่ยว่าข้างเราภาพแวดล้อมเราปกติหรือเปล่า เป็นเกมวนลูปนะครับ ที่เราเคยเล่นมาตลอด คล้ายๆ เอส เอ็ก คล้ายๆ Platform X ปะ เริ่มกันเลย เริ่มเลย เอ้ย ศาลาไม่มีใครนั่ง ชิล ชิลงี้ชิล อ่า ป้ายโฆษณาเหมือนเดิมใช่ไหมทุกคน ทุเรียน ทุเรียนจันทร์ อ่า มวยไทย เดอะวัน จัดไป ระวังช้างป่า เฮ้ย ระวังช้างป่านี่มันมีระวังหมูเด้งด้วยไหมเนี่ย หมูเด้งเด้ง หมูเด้งซวบนะ
เด้ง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 หมูเด้งหมูเด้งอะดีดดึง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 แล้วก็หมูเด้ง
เออ เดี๋ยวผมส่งหมูเด้งไปซวบนะฮะ ห้องจอดพักไม่มีอะไรนะครับ อ่า เมื่อกี้ผมคิดว่ามันน่าจะปกตินะ เอาจริง คือไม่คิดว่าหรอก คิดว่าปกติเลยแหละ ปกติเลยแหละ ไม่ได้มีอะไรที่แบบ ดูผิดปกติไปเนาะ ทุกคนเห็นอะไรปะ ถ้าเห็นก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ แต่ผมว่าไม่มีหรอก เอาจริง ไม่มีทาง ตรงไป ตรงไปทุกคน มันปกติขนาดนี้ เราจะเลี้ยวทำไม ใช่ไหม เราต้องดูนี่นะว่า ถ้าเราผ่านด่านเนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้น อ้าว ชัดแล้วคนอย่างนี้ แสดงว่ามีอะไรผิดปกติไป
A few moments later.
หมูเด้ง ผมจะเรียกช้างว่าหมูเด้งนะ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบ มันน่ารักกว่านะ <laughs> หมูเด้ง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 เลย ใช่เหรอวะ แล้วมันเมลอนปะฮัลโหล ไม่ใช่นะทุกคนอย่าไปเข้าใจผิด ช่วยสังเกตด้วยเหรอทุกคน ถ้าเจอนี่ก็ขออนุญาตรบกวนนะครับ ช่วย Comment บอกนิดนึงนะครับ ว่าเจอตรงนี้ไงพี่ แต่เอ้ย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 คืออะไรอ่ะ โอ้ ลาบก้อยซอยจุต้องเข้า โอ้กินกินดิบเลยเหรอ กินช้างเหรอ เฮ้ย เฮ้ยผมจะไม่เรียกว่าช้างนี่ กินหมูเด้งเราเหรอเนี่ย เฮ้ย ไอเด็ก ไอใครเมื่อกี้มากินหมูเด้งกูได้ไง เราต้องจัดการมันทุกคนรุมประชาทัณฑ์มัน เฮ้ย มีเสียงเพลง มีเสียงเพลง เอ้ย เฮ้ย ทุกคน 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 มัน มันสั่น สั่นไหว รถเราสั่น เหมือนมีคนเกาะรถเราอยู่ ทุกคน ทุกคน ขอโทษถูกดีแล้ว จกหลัง เอ้ย มันเกาะจริงๆทุกคน มันจกหลังที่ทุกคน ไปแล้วจ้า เอ้ย กูขับเร็วขนาดนี้ ขับร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ผี ผีมันวิ่งไวขนาดไหนวะเนี่ย ฮัลโหล ไอ้ผี เอ้ย ไม่แดกหรอก ไวกว่าเว้ย โอ้ย ดิฟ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  เอ้ย ไวกว่าทุกคน ไวกว่า ไวกว่า โอ้ แต่แบบนี้ชัดเลยนะทุกคน เฮ้ย เสียงมาอีกแล้วทุกคน มันมาอีกแล้วทุกคน เนี่ย มันมาอีกแล้วทุกคน เห็นปะกระจกหลัง โอ้ยทุกคนข้างหน้าก็มีทุกคน เราต้อง โอ้ เฮ้ย มา สันติภาวนาช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยครับ อ่า เรียบร้อยแบบเนี้ย เราเข้าถึงศาลแล้ว ไอ้ศาลจัดการ ปัดป้องคุ้มครองเรานะ ปัดป้องสิ่งชั่วร้าย อืม ภาวนาศักดิ์สิทธิ์จริงๆ <laughs> ไปกันต่อทุกคน มา อุ้มผาง หมูเด้งเรายังอยู่นะ เหมือนเดิม หมูเด้งเนี่ย โอเค ทุกคนเราสองแล้วทุกคน สองแล้ว แบบนี้สองแล้ว แบบนี้เรา เราไวเลย เราไวเลย พุ่งเลยทุกคน เฮ้ยทุกคน ทุกคน เบรกเลยทุกคน เฮ้ยทุกคน เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทุกคน มีคนเต้นหรือเปล่า ใช่ไหม รถก็มียันนะ ทำไมไม่ช่วยเลยเหรอ <laughs> มีคนเต้นอยู่บนยอดผาทุกคน โดดลงมาเหรอวะ โดดลงมาไหมเนี่ย เรา เรารู้แล้วนะว่ามันผิดปกตินะ ฉะนั้นเราจะซิ่งเลย เราจะซิ่งเข้าสู่ศาลเจ้าพ่อ ไม่มีอะไรตามเรามาใช่ปะ ไม่มีนะ รอบนี้เราชิลก็ได้ เปิดเพลงก็ได้อะ มันนี่เพลงอื่นได้ฟังเหรอวะ มีเพลงอื่นไหมเฮ้ย เปิดซีฟูได้ไหมโหล <laughs> โอ้ ไปไปไปกันทุกคน ซ้ายหักซ้ายเลย หักซ้าย นี่ โอ้ยไม่จะดิฟให้ทำไม ตึกตึก ตึกตึก <laughs> โอ้ ไปทุกคนสามแล้วทุกคน เกมนี้ผมถนัดมากมาถึงแบบเกมสไตล์นี้ผมนี่ผ่านมาเยอะนะ ทาง Exit เอ Platform เอ ชิงคังเซ็น Zero นะ ไม่ต้องห่วงทุกคน ไหวชิว บอกแค่นั้นแหละ ไหวชิว เกม loop ยังไหวชิว
ก็ต้องสั่งสอนให้ดูกันซะหน่อย
เฮ้ย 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 เฮ้ยทุกคน ทำไมศาลานี้มีสีเขียวแล้วทุกคน แปลกๆไหม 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 แปลกเลยแหละ ไม่แปลกๆไหมหรอก คือปกติไม่สีเขียวนะ จริง บอกได้เลย แต่เรารู้แล้วว่าแบบ มันแปลกแน่นอน มันสีเขียวใช่ป่ะ อย่างสีเหลือง yellow แฮ่ <laughs> ยังนะ ยังนะ เออ ไหวชิว นี่ต้องขึ้นเป็นสี่นะทุกคน เชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดเพลงไปดิ ไม่มีเพลงอื่นจริงอ่ะ ฮัลโหล ปรับปรับเรดิโอได้ปะ โอ้ เชื่อม YouTube ได้ปะเนี่ย ขอเชื่อม YouTube ได้ไหมครับพี่รี่ เรดิโอเนี่ย วิทยุขอเปลี่ยนเป็นใช้เชื่อมบลูทูธได้ไหม เออ ไม่ได้สินะ
ถามปัญญาอ่อนมากไอ้ควาย
น่าจะรุ่นเก่าอยู่นะ ซูบารุซีบ้า อืม เอาเรื่อง มีพระด้วยบนรถเราอ่ะ อย่างไหวชิวอ่ะ สี่แล้วทุกคน สี่แล้ว ถ้าถึงเจ็ดนะ เราก็ end game เลยนะ แบบ easy bro อ่ะ เฮ้ย จะสี่จะง่ายไปหรือเปล่า หืมหืม ง่ายไปเปล่า หืม ศาลาก็ศาลาเดิมนะ เดิมๆ ไฟก็ไม่ใช่สีเขียวแบบเมื่อกี้ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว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 จอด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  มะม่วง mango อ่า มีด อีโต้ อ่า <laughs> ไปใหญ่ละ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ไม่ใช่นะคน มันมันต้องทุเรียนใช่ป่ะ ป้ายเนี่ย ใช่ไหม ต้องทุเรียนแน่นอน โอ้ เกือบแล้ว เราเกือบแล้วทุกคน ก็ไม่เกือบหรอก เห็นอยู่คาตาเนาะ ถอยมาด้วย <laughs> เคเค เรารู้ว่ารอบนี้ผิดปกติแน่นอน ออกซ้ายดิครับจ่า โอ้ ซ้ายดิครับจ่า เกมลูปนี่ผมบอกเลยว่า ผมนี่โน โนแบบ โนท็อปอะ โนท็อปอะ บอกแค่นั้นล่ะไม่พูดเยอะเจ็บคอ
พูดแล้วอย่าหาว่าคุย
คุยซะหน่อย
มาห้าแล้วอ่ะ เฮ้ย มันจะผ่านง่ายไปปะครับเนี่ย มันจะง่ายไปปะครับเนี่ยแบบนี้มันใช่เหรอครับเนี่ย ฮะ ใช่ไหม โอ้มันง่ายไปนะทุกคนหลอกเอ้ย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  รถนี่แบบ สูตรไม่ค่อยดีนะผมว่า เอาจริงอย่าไปหาซื้อใช้นะยี่ห้อเนี้ย เออยี่ห้อซูบารุฟอร์ดเนี่ย
นี่มึงบ้าหรือเปล่า
ใช่ป่ะมันผสมกันปะมันคล้ายๆกันเลยอะดูดิเนี่ยมันต้องทุเรียนนะ ทุเรียนจันทบุรีผมจำได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าหมูเด้งเราก็เหมือนเดิมนะ รอบนี้น่าจะเดิมๆนะทุกคนไม่มีอะไรนะ เฮ้ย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  ทุกคน เกือบละ เกือบเกือบบวก โอ้โหขับมาไม่ดูทางมาตาเรือเลยหรือเราวะ เฮ้ยแสดงว่ามันผิดปกติแล้วทุกคนมีคนขับรถมาอย่างเงี้ย ชัดเลย หักซ้ายเต็มกำลัง โอ้โห สามสิบองศาฟาเรนไฮต์ซ้ายสุดไปดิครับ โอ้โหเมื่อกี้เจอใครก็ไม่รู้ขับสวนเรามานะครับ ปกติมันไม่ควรมีใช่ปะล่ะ โอ้โห โฟนหกแล้วอ่ะ มันชิวปะ เปิดเพลงเล่นยังได้อ่ะเอาจริง นั่น ตึกตึกตึก ตึกตึกขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา <laughs> จะร้องทำไมเนี่ย เพลงก่อน ปิดเพลงก่อนสมาธิสมาธิต้องเข้าเฮ้ย เฮ้ย ช้าง เฮ้ย ช้างป่า ช้างป่าอยู่ป่าสิ มาอยู่ตรงนี้ทำไม ฮาเล่อยู่ถนนแห่ ไม่ใช่นะ มันเพลงนะ โอ้นี่มันแก๊งหมูเด้งนี่หว่า มากันรีบเลย เราต้องรอมันไปจนหมดใช่ปะ ใช่ไหมถ้าเราไปนี่โดนเฮ้ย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 เสียงอะไร เสียงอะไรทุกคน ถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ย เฮ้ยรอก่อนทุกคน รอก่อนนะ ใจเย็นนะทุกคน รอก่อนนะ ช้างป่าอยู่ป่าเอ้ยหรือว่าเราจะต้องแบบ ทะลุไปตอนที่มันแบบเป็นช่องว่างวะ เอ้ยไม่ไม่ไม่ดิมันเอ้ยต้องทะลุช่องว่างทุกคน ตรงช่องว่างนี้แหละทุกคน เฮ้ย เสียง เสียงมันเข้ามาใกล้เราอ่ะทุกคนจริง จริง ยังไงวะ เดี๋ยวนะเออตรงนั้นมันมันมี มีป้ายโฆษณาด้วยอ่ะ เนี่ยเนี่ยให้ดูให้ดู ให้ดู แป๊บนึงนะ นั่นน่ะเห็นปะ น่ะ ปกติไม่เห็นนะ หรือมีอยู่แล้ว เดี๋ยวนะมันจะหมดเมื่อไหร่ จะหมดเมื่อไหร่ไม่รู้แหละ ช่องว่างแห่งแห่งกาลเวลา ขวาเลยปึ๊บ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 โอ้โหทุกคน ยังไงล่ะ ผ่านมาได้เฉย ผ่านเฉยอ่ะไอ้เฉย ผ่านได้ไงครับเนี่ย ต้องเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทุกคน ทุกคน เปิดเพลงก่อน เพลงเพลงไม่เปิดด้วย แต่ก็ดีแล้วแหละเดี๋ยวช้างได้ยินเสียงเพลงนะ โอ้โหตาแดงเลยทุกคน เราเอาไงดีอะ เอาไงดีทุกคน เราหลอกเข้าขวาแล้วหักซ้ายไหม หรือหรือหลอกซ้ายหักขวา ซ้ายหักขวาดีกว่าทุกคน ปึ๊บหักขวาปึ๊บ วู้ฮู้ วู้ฮู้ ทุกคน ช้างมาเล่นผมแล้วอ๋อทุกคน ไอ้เหี้ยอ้าว โอ้โห เกิดเหตุไม่คาดฝัน อุบัติเหตุ รถตกเขา ฮัลโหล คือแพ้เลยเหรอ ไอ้เหี้ยจะหนียังไงวะช้างโอ้ไป บททดสอบของอันเลาะใครวะ ไป skip ไปเลย skip ไปเลยเราจำได้แล้วไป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 เริ่มเลยเริ่มเลย หนึ่งมา ไปกันต่อทุกคนโอ้โหมาเริ่มหนึ่งใหม่ทุกคน แต่เมื่อกี้คือจะผ่านยังไงอะอะ ผมลองถามสิ ช้างมันขวางทางอยู่งั้นน่ะ เราทำไงอะเราเราออกขวาแบบหลบไปแล้วนะได้อยู่ได้อยู่ทุกคนถือว่ารอบแรกเรา ทำได้ดีนะ ขับไปถึงเท่าไหร่อะเมื่อกี้หกอะเออเกือบเกือบเอ็นอะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เห็นแววแล้ว
ศาลาปกตินะศาลา ไม่มีอะไรนะ มัสแมนทุเรียน มวยไฮเดวันอืม หมูเด้งไป โอเคทุกคน ไม่มีอะไรนะ รอบนี้ของเราไหวชิลมาก บอกเลยว่า สายเจ้าพ่อมาลายไม่ต้องช่วยเหลือเราแล้วเราตรงไปเลย ศูนย์มันไม่ดีจริงๆเนี่ยคันเนี้ยดูดิเนี่ย เนี่ยมันหักซ้ายอ่ะเนี่ยน่ะดูดิ หักซ้ายปะเห็นปะ ซ้ายซ้ายนี่คือไม่ได้เลี้ยวเลยนะ เอ้า
อ้าวอ้าว
เฮ้ย แพ้เหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้คือแพ้ เมื่อกี้คือเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ไม่เห็นอะไรนะ ชิบหายละเริ่มละ เริ่มละ เริ่มเข้าลูปแล้วทุกคน เฮ้ย เราต้องสังเกตดีๆแล้วแหละ รู้สึกว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรแต่มันมีนะ ศาลาก็เงียบเหงาเหมือนเดิมนะ ชิลนะ What's up man เหมือนเดิมเลยนะ ป้ายโฆษณา เออ ช้างเหมือนเดิม บนภูเขาไม่มีอะไรนะ เฮ้ย รอบรอบนี้ไม่ไม่น่ามีแล้วแหละ ผมขับมาละ เดิมๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย ไป ตรงไป จะไม่เลี้ยวซ้ายนะ จะตรงไปเลย ไป จะขึ้นเป็นสองไหม นั่น สองจริงเลยทุกคน ไป ไปชิวไปทุกคน ไปกันต่อ ไป ใครอยากฟังเพลงก็พิมพ์บอกผมได้นะครับ ว่าอยากฟังเพลงเปิดให้หน่อย <laughs> แต่ว่ามันย้อนหลังนะ มันมันคงไม่ได้หรอก
นั่นเป็นเรื่องโง่ที่สุดที่ฉันเคยได้ยิน
เฮ้ย ศูนย์มันหักขวาแล้วอะรอบเนี้ย ไอ้ศูนย์รถนี่เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ยกับการผิดปกติเนี่ย ฮะ ฮัลโหล เฮ้ย รอบนี้ไม่มีอะไรทุกคน เดิมๆ รอบเดิมๆนี่แหละ ผมว่าน่ากลัวสุดละ ว่ามันจะมีอะไรนะ มันจะแบบไม่เดิมอ่ะ มันจะแบบผิดปกติอ่ะ แต่ไม่เป็นไร เราไม่เห็นอะไรนะเมื่อกี้ ไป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  ตรงเข้าไปเลย สู่อุโมงค์แห่งการวนลูป ไป เฮ้ย สามแล้วทุกคน เอาว่ะ สามแล้ว เปิดเพลงฉลองสักหน่อย อืม เพลงก็มีอยู่เพลงเดิมเนี่ย ขอซีรีส์ฟูก็ไม่ได้ รอบนี้เหมือนจะปกตินะทุกคน ไม่รู้อ่ะ ที่ขับมาเมื่อกี้ปกติอ่ะ เอาไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย เฮ้ย ทุกคน ทุกคน แปลกๆปะ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แล้วนั่งอะไรอยู่คนเดียวอ่ะ กลางค่ำกลางคืนไม่กลัวเหรอเดี๋ยวผีหลอกเอานะ ขึ้นมากันก็ได้นะ เดี๋ยวไปส่ง
นี่มึงบ้าหรือเปล่า
เขาจะเป็นผีกันเลยเฮ้ยทุกคน เดี๋ยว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 ทุกคน ทุกคน ทุกคน มันอยู่หลังรถกระบะ มันอยู่เบาะหลังเราทุกคน เฮ้ยมันมองด้วยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย อย่ามองดิ อย่ามองดิ เดี๋ยวไปส่ง
ฮะ
ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ
อุ้ย
มิน่าปวดปวดไหล่เหมือนมีแขนใครมาทับ
อือ
เฮ้ย มีเสียงสวด มีเสียงสวดทุกคน ขนลุกเลยอะเชื่อขนลุกเลย พี่แจ็ค พี่แจ็คครับ ผมมีเรื่องจะเล่า พี่แจ็ค ผมเจอใครไม่รู้มันยื่นหน้ามาอ้าวอ้า เดี๋ยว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 บังทางหมดแล้วเนี่ยกูมองไม่เห็นทางทุกคนช่วยด้วย ผมมองไม่เห็นทางเดี๋ยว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 ออกไปก่อนเลยไหมออกไปก่อนต่อยไม่เองเลยนะกูไม่ไหวแล้วกูต่อยนะเอ้ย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 เกือบเกือบ เกือบเลยสารเจ้าพ่อมาลายทุกคน พอทีพอทีมันไปนะไปเลยนะ เฮ้ยทุกคนขนลุก ไอ้เชี่ย แม่ง แค่บอกว่าจะไปส่งไม่ใช่กูไม่จะไปส่งจริงๆกูแค่ ชวนเป็นมารยาท
โอ้มาจริงด้วย ควันฉุยมาเลย
ไอ้เชี่ย มาเฉยโอ้ โคตรตกใจหมดเลยเนี่ยไอ้เชี่ย ชวนเป็นมารยาทก็ไม่ไม่ได้ จะเอาจริงจะไปจริง โอ้โหคอแม่งยืดได้ด้วยอีก ไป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  สี่แล้วทุกคนสี่แล้ว เชี่ยเมื่อกี้ขนลุกอยู่นะ ขนลุกเลยแหละเชี่ยจี้ขานั้น จี้กูทุกดอกเลือกเพื่อนกัน ไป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 คืออย่างนี้ครับพี่แจ็ค ผมเจอคนนั่งอยู่ที่ศาลาครับ แล้วผมขับไปขับมาครับ มองจกหลังเจอคนนั้นเข้ามาอยู่เบาะหลังผมครับพี่แจ็ค ได้เหรอวะ ได้แหละได้แหละมั้ง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยพี่แจ็คแล้วไงต่อแล้วไงต่อ แล้วสักพักหนึ่งเขายื่นหัวออกมาพี่แจ็ค <laughs> เกินเดี๋ยว ว่ามึงหนักแล้วแหละพี่แจ็คบอกมึงหนักแล้วแหละ <laughs> สมองสมองไม่เหลือละไปหมดละ
ได้เยอะไหมปลา ไม่เห็นนะตกปลาในกระป๋องอ่ะปลาเปิร์มีที่ไหนอ่ะ บ้า หนักนะมึงอ่ะเป็นเอามาก
เอ้ยเลยเลยไม่ใช้สมาธิดูทางเท่าไหร่เลยทุกคนเมื่อกี้ ปกติปะ ปกติแหละ พี่แจ็คปกติไหมครับพี่แจ็ค <laughs> น้องพี่ว่าไม่ปกตินะ ทางเหรอสมองน้องแห่ <laughs> หยอกหยอกหยอกปะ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 ปกตินะทุกคนผมว่านะจริงไปกันต่อโอ้ย เสียวเว้ยสี่แล้วสี่แล้ว ต่อไปต้องเป็นห้าถูกไหม นับเลขผิดปะเนี่ย อ๋อทุกคน มันนับเลขผิด กลายเป็นศูนย์เฉย คืออะไรวะ ข้ามเลย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้มีอะไรอ่ะ ไม่รู้ดิเขาเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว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 มันไม่ใช่หมูเด้งป่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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  ยีราฟว่าสั้นมันไม่ใช่ยีราฟทุกคนบอกแค่นั้นแหละ ไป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  ไม่ใช่ยีราฟแน่นอน มันต้องเป็นหมูเด้ง
คืน
เฮ้ยแต่เมื่อกี้รอบเมื่อกี้ ถ้าใครเจอก็รบกวน ที่จะกรุณา Comment บอกหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่เห็นจริงๆไม่เห็นเลยเลย พิมพ์เวลาแล้วก็บอกว่า เบิ่งแม้พ่อหนุ่มอะไรเงี้ย <laughs> ตรงนี้ไงอะไรเงี้ย
โอ้โหเดี๋ยวแบ็คแม่งไอ้สัตว์
เออ ถือว่าช่วยๆกันนะครับทุกคน เออผมจะได้แบบเออเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการแบบทำคลิปต่อไปต่อไปให้ทุกคนแบบได้รับชม เพื่อความเพลิดเพลินกันนะครับ แต่ช่างมันเถอะจริงๆคือแต่ช่วยก็ดีไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรไหวชิวทุกคนไปเอ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะทุกคน รอบนี้แหละแต่เอ้ยมีดิมีดิ <laughs> ยีราฟนี่หว่า ไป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  ยีราฟแน่นอนทุกคน เราต้อง หักซ้ายนะ รอบนี้ต้องหักเข้า ศาลเจ้าพ่อมาลายนะเพราะเราเจอยีราฟ ป้ายยีราฟซึ่งมันผิดปกติแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อผมผมเรียนมา อืม <laughs> เชื่อหมอโอ้ยเกือบหักลงเชื่อหมอหมอเรียนมา ป่ะ นะผ่านละ โอ้ยจะกลับมาสองเองอะทุกคน นี่แต่บางรอบไม่เห็นอะไรเลยนะแล้วมันผิดปกติตรงไหนก็ไม่รู้ เอาจริง ถ้าใคร จะกรุณาช่วยก็ ขอความกรุณาด้วยนะครับทุกคน
เสียงเป็นไรอ่ะ
ศาลาพักใจ ต้องเพลงมาแล้วแหละ
ฟ้าร้องแดดร้อนฝนตก เธอก็มา หายเหนื่อยเมื่อยล้าฝนซาเธอก็ไป
ไม่มีอะไรนะทุกคนปกติ ง่วงจอดพักปกตินะ ไอ้พวกด่านปกตินี่แหละผมว่ามันทำให้เรา ทำให้เราไม่ผ่านไปไม่เป็นไร ปกติแน่นอนทุกคนนั่นไงทุกคน ผิดปกตินะ เฮ้ยข้ามมาเลย ผิดตรงไหนอ่ะ จะร้องไห้แล้วเอ้ย ถ้าใครเห็นก็ ช่วยหน่อยนะช่วยกันถือว่าช่วยช่วยกันอืมพลาดพลาดเอาเราเราต้องตั้งตั้งใจหน่อยแล้วทุกคน เราจะมาติดลูป ขนาดนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเราเป็น แบบเอ่อ no top tier ของของเกมติดลูปนะ เราจะมาพลาดตรงนี้อย่างนี้ไม่ได้โอเคไปไปไปศาลา ก็ไม่มีอะไรนะ เฮ้ย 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 ไม่ใช่ละ แปลกๆป้ายมันสับกันทุกคน วัดแสมต้องป้ายแรกใช่ปะ ใช่ปะ ใช่แหละผมจำได้ คือแสดงว่านี่ที่ปกตินะ โอเคโอเคไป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 เดี๋ยวเราออกซ้ายเลยรอบนี้ต้องซ้ายทุกคนอาจจะพอมาลายนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มาก เนี่ย จอดไหว้ได้นะ เซียมซี โอเค มาเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกคนไปกันเรื่อยๆ ไป สองแล้วทุกคน เพิ่งสองเอง เพิ่งสองเองทุกคนไม่เป็นไร ช่วยๆกันดูหน่อยแล้วกันนะ ถ้าตรงไหนเอ้ยเอ้ย ชิบหายทุกคน เปรตปะเนี่ย สูงขนาดนี้เปรตปะเนี่ย เชี่ยทุกคน
โอ้โห คนหรือเปรตมันนั่นอะ
เงาแบบนี้ เปรตแน่นอนทุกคน ปากจู๋เปล่าวะไม่เชื่อไม่ดู ไม่เห็นนะไม่เห็นปากแต่ว่า ชัดละทุกคนมีเปรต ไปเรารีบไปเลยทุกคนรีบหนี เฮ้ย มีเสียงด้วยทุกคน เฮ้ย ดูดิ มีเสียงด้วยนะไม่ใช่ว่ามีแค่รูป ไม่ใช่มีแค่รูปลักษณ์นะมีเสียงด้วยกระจกหลังมันตามเรามาปะ ขอส่องหน่อยไม่ตามนะ บนรถคงไม่มีใครนะ เฮ้ย คนแอบขนลุกเบาๆนี่ต้องพึ่งพี่แจ็คอีกแล้วเนี่ยพี่แจ็คครับ เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับผมขับรถอยู่กำลังจะไป อำเภออุ้มผางครับ อยู่ดีเห็นเงาดำ อยู่ฝั่งขวามือของผม เงาไม่รูปร่างใหญ่มาก มากจริงๆพี่แจ็คพี่แจ็ค ช่วยด้วยพี่